สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเปิดราคาหนาคอกนะครับมื้อนี้มาอยู่คอกของคุณต้าฟาร์มนะครับผมนะครับต้นคลิปนะครับพาพี่พาน้องเฮาเบิ้งแม่ลูกงามๆครับพี่น้องลูกสีแดงๆงามๆเลยนะครับเดี๋ยวทักทายกับคุณต้าเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ยอด ครับสวัสดีครับผม
เอามื้อนี้มีให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งจักโตครับทั้งเบิดมื้อนี้
มีแม่ลูกสองโคมแล้วก็ลูกแม่ท้องอีกโคมนึงครับ
อ้าวแม่ลูกสองโคมนะครับแม่ท้องอีก คู่หนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวก่อนไปรับชมคุณตาฝากเบอร์โทรไว้ต้นคลิปจังหน่อยนะครับ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
เจ็ดห้าหกหกครับ
เจ็ดห้าหกหกเบอร์ไลน์เบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
เก้าห้าหกศูนย์ครับ
เก้าห้าหกศูนย์นะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งแม่ลูกคู่ที่แรกนะครับผมเป็นแม่ลูกตัวผู้นะครับลูกประมาณจะเดือนเหรอคุณตา
ลูกห้าเดือนครับ
ลูกห้าเดือนลูกพ่อใดเหรอครับนี่
ลูกสี่เดือนห้าเดือน ลูกกัน ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกใบหลอดมีครบนะครับพี่น้องนะครับผมโอ้แม่ใหญ่ด้วยครับพี่น้องแม่สูงประมาณร้อยห้าสิบบวกเนาะครับเนาะ
แม่ร้อยห้าสิบบ่ครับ
อ่าแม่สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบวกนะครับ
ยอดยอด
ทับอีกไหมครับแม่เพื่อนนี่
แม่ผสมไว้แล้วครับ
ทับพ่อได้ไว้
ทับเอ่อยังวะ พ่อนอกละพ่อนอก
อ่าทับ ง่วนอกไว้นะครับเนาะ
แม่นครับ
นะครับเดี๋ยวจังใบหลอดเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับ <laughs> คุณตาจำใบ
จำไม่ได้ไล่ไป
จำผสมมาได้ผ่านรอบไปทับไว้
ผ่านรอบหนึ่งครับ
ผ่านรอบหนึ่งนะครับเนาะเบื้องแม่เพิ่นก็ที่ออกติด อ่านะครับฮินดูนะครับผมสันดัง นะครับก็จะออกสันดังแห่กับฮินดูบาซินนะครับผมก็เป็นสมัยก่อนเป็นง่วงง่ามนะครับติดฮินดูลูกไส้งามๆเป็นพอพันธุ์ใดครับพี่น้องลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกเก็บสีเนียนกริบครับพี่น้องนอกตั้งหลังตรง นะครับคู่นี้ เอาคู่ที่แรกฟังราคานะครับคุณตาเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันแม่ทับแล้วผ่านรอบนะครับเนาะ
ครับพันรอบครับ
บ่ทันได้ตรวจท้องลูกไส้ซี่ไว้ศูนย์เก้าหกลูกตัวที่ใดนะครับในท้อง
ลูกแรกครับลูกลูกสองในท้อง
สองในท้องเนาะตัวผู้นี่เป็นลูกแรกนะครับพี่น้องแม่ใหญ่เง่านะครับผม
ลูกแรก
กะมีแผลนะครับแผลเป็นรับปีด้วยเนาะ
แผลเริ่มตีหายแล้วครับ
หายแล้วสามสี่ตุ้มครับพี่น้องนะครับหายเรียบร้อยแล้วสำหรับผู้
หาย หายแล้วครับ
สนใจนะครับผม
ยอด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 
คู่ที่แรกนะครับ เอาออกคอกไม่ก็มิแต่อยากไปครับพี่น้องเอาให้เบิ้งรอบๆตัวอีกรอบหนึ่งหนึ่งแสนเท่าไหร่ก็ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นกับอีกห้าพันบาทนะครับราคาห้องต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องมักไงยักษ์คู่แม่ลูก
ไง หนาตึบเลยหมดตัวนี้
หนาบึกครับพี่น้องสุดยอดเลยคู่นี้
ให้ลูกงามครับ
ให้ลูก หนังดีครับพี่น้องหนังหนาสาไงเลยพี่น้องคู่แม่ลูกคู่นี้
ว่าไม่ค่อยได้ออกจากคอก
ไปหาใส่ไงนะครับผมว่าผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้ เอาต่อไปเบิ้งคู่ที่สองครับพี่น้องคู่แรกผ่านไปมาเบิ้งตัวจริงแห้งที่หนีบ่ออกครับพี่น้องใหญ่อีหลีนะครับแม่นี่แม่ลูกคู่ที่สองนะครับเป็นลูกตัวเมียได้ครับพี่น้องนะครับผมออกจากคอกไม่มานะครับผมมาหาวดีแท้นะพี่น้อง เอาลูก สาวพอได้ก็ครับนี่อยู่นะแม่
ลูกเคฟสามหนึ่งครับ
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ประมาณจะเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ลูกลูกสี่เดือนห้าเดือนนะครับ
สี่ถึงห้าเดือนนะครับเฮ็ดเขาเรียบร้อยเด้อครับพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่ง แม่สูงประมาณร้อยห้าสิบบวกนะครับเนาะ
ร้อยห้าสิบบวกครับ
เป็นลูกแรกหรือลูกที่สอง
ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับผมลูกแรกแม่ทับอีกไปครับคุณตา
ย่างครับแม่ตัวนี้ท่านทับ
แม่พ่อได้ทับด้วยครับพี่น้องลูกแรกนะครับออกจากคอกมากก็อยาก วิ่งอยากหาวเนี่ยนะครับเฮ็ดเขาเรียบร้อยเด้อพี่น้องลูกสาวเพิ่น สีแดงเข้มเลยนะครับผมแม่นี่ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นาะครับเนาะ
แม่นครับ
นะครับ เอา
<laughs> มันออกคอกไหม
เดี๋ยวรอนิ่งเจ้าหน่อยครับพี่น้องพึ่งจุงออกคอกไม่ก็
มันจะ
อยากหาวเนี่ยนะครับผม โอ้ลูกล่ำเย่าดีครับพี่น้องสไตล์การให้ลูกของแม่นี่คือแม่มีความสูงใหญ่นะครับร้อยห้าสิบอ่าทรงลูกโครงสร้างดีนะครับผมเบื้องต่างข้อ
เงา มันเงา ให้ลูกดีลูกงามครับว่ะ
ลูกหนังดีตัวพี่น้องนะครับ สำหรับผู้หาแม่ลูกนะครับได้สดได้สวยคู่นี้ทั้งแม่ทั้งลูกได้ครับพี่น้อง
เอ้ยงามครับแท้ งามมากแท้พุ่นนะ
โอ้ครับพี่น้องเบิ้ง
ลูกก็งามครับว่ะ
แต่ลูกกระสุดคุ้มแล้วพี่น้องนะครับ
เนาะ
เบิ้งนะครับเห็ดเขาเรียบร้อยลูกติดโบดดีนะครับโบดทั้งแม่ทั้งลูก
อ่า
นะครับนมบ่มีติงนะครับพี่น้องแม่เพิ่นนะครับงามดีนะครับคู่นี้
บ่มีตำหนิบ่มีตำหนิ
เอาสำหรับผู้มักอยากจะได้น้ำคุณตาเพิ่นไปเลี้ยงคู่ที่สองมักแม่ลูกตัวเมียนะครับผมอยากจะได้แบบสดสวยต้องคู่นี้เลยพี่น้องฟังราคานะครับคุณตาคู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เปิด เก้าสิบเจ็ดครับ
เก้าหมื่นกับอีกเจ็ดพัน เอาฟังว่าผิดครับพี่น้องราคานี้ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องแต่ลูกก็สุดคุ้มแล้ว
ต่อรองได้ครับ
นะครับ เอาลูกไงเป็นสาวนี่ก็แทบจะถอนทุนขึ้นได้พุ่นละพี่น้องนะครับ
ลูกงามในลูกงาม
เอาให้ลูกงามครับพี่น้องแม่นี่โบดดีนะครับ
หางัวเลี้ยง หางัวเลี้ยงตรงหาแบบแม่ให้ลูกงาม
เอานะครับ เดี๋ยวไป เบิ้งนะครับเทียบกันเบิ้งกับพี่น้องกับคู่แรกนะครับ
เพราะว่าบางตัว บางตัวนี่แม่งามลูกบ่งาม
เอานะครับ ให้ลูกดีนะครับพี่น้องคู่นี้เบิ้งลูกสาวเพิ่นนะครับ เอามักแม่ลูกผู้หรือมักแม่ลูกตัวเมียก็ลองติดต่อคุณตามมาเบิ้งครับพี่น้องสนใจมาเบิ้งตัวจริงได้บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามคู่แม่ลูกนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งแม่สาวอีกสองตัว
แม่สาวทอง
แม่สาวทองทั้งสองตัวที่พี่น้องทองแก่แล้วนะครับผม
ติดตามคลิปให้จบครับ
สำหรับผู้อยากได้สาวทองแรกนะครับสองตัวสุดท้ายบ่พลาดแน่นอนเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผม
บ่ผิดหวัง ครับ
เอาแม่สาวทองแรกครับพี่น้องนะครับเป็นสอง สองแม่ทองนะครับผมถ่ายคลิปนะครับมื้อนี้มี สองแม่ทองนะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับสำหรับผู้กำลังหางัวทองไปเลี้ยง
ยอดยอดครับ
นะครับสำหรับตัวนี้ก็ติดทองเรียบร้อยแล้วนะครับผมทองจักเดือนแล้วครับคุณตา
ท้องหกเดือนครับ
ทองหกเดือนประกันทองเนาะครับเนาะ
รับประกันท้องครับตรวจแล้ว
เอาส่วนสูงแม่นี่หนึ่งร้อยเท่าไรครับส่วนสูงเพิ่น
ร้อยสี่แปดครับร้อยสี่แปดบวก
ร้อยสี่สิบแปดบวกนะครับผมลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ลูกสาวซีไว้ศูนย์เก้าหก
ลูกสาวซีไว้ศูนย์เก้าหกทองก็พอได้อยู่ครับ
ท้องก็วีโก้สองล้านครับ
วีโก้สองล้านนะครับผมใบหลอดมีครบนะครับเนาะ
ครับผม
วีโก้สองล้านของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับพี่น้องเจ้าวีโก้ สองล้านนะครับผม
ครับ
กับตรวจทองเรียบร้อยนะครับสำหรับแม่นี่นะครับสี
ตรวจเรียบร้อยครับ
แดงเข้มเลยครับพี่น้องนะครับผม
ครับ
บ้านเฮาเอิ่นสีหยังก็ครับส่งนี่
สีตาลสุกบ่
สีบักตาลสุกนะครับผม ก็นะครับติดโบสนะครับหัวโล้นนะครับพี่น้องแม่นี่เนื้อหนังโค้งสร้างดีสำหรับผู้ สนใจนะครับอยากได้ไปเลี้ยง
เด็บ
สาวท้องแรกนะครับผมเปิดไว้ไลฟ์ไปนะครับคุณตา
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทได้ครับพี่น้อง สีแดงเข้มนะครับโบสครบเครื่องนะครับ
ไง
หน้าดำขอบตาสีดำคลิปหูดำนะครับหน้าขานะครับสำหรับผู้มักงัวโบสครบเครื่องนะครับพี่น้องนะครับ หัวนมซีหัวทอกันเขาเรียกว่าโบสเต็มใบเนาะครับเนาะนะครับทั้งไทยนะครับเบิ้ง ขวัญหลังครับพี่น้องนะครับเบิ้งขวัญหลังจับดีนะครับเงาหางใหญ่นะครับจับลึกนะครับหัวหางลึกคอขาหลังกระดี นะครับย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับเปิดไว้
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันต่อรองได้ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นกับอีกเก้าพันบาทต่อรองได้ด้วยครับพี่น้อง
ไง
สนใจอยากได้ก็โทรมาหาคุณตาได้เลย
ไงเง่า
นะครับ เดี๋ยวเบิ้งแม่ต่อไปนะครับตัวนี้สีดีนะครับพี่น้อง
สีดี หางลากดินเลย
ตัวจริงเป็นงัวโบดครบเครื่องโบดเต็มใบนะครับผม
หนังดีครับเดี๋ยวจะเอาครับหัว
เอานะครับนอกตั้งหลังตรงไว้กว้างๆครับพี่น้อง ตัวนี้ปลายหูเพียงปากพอดีนะครับออกส่งติดกระทบจักหน่อยแต่ว่าเรื่องความใหญ่นะครับความยาวนะครับมาดีเลยครับพี่น้องนะครับแม่นี่
บ่มีตำหนิ
ผมมีตำหนิจักหมองรถขนส่งมีส่งให้ได้เนาะครับเนาะ
ส่งฟรีส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
เอารับประกันตำหนิด้วยครับพี่น้องประกันทองมีคลิปตรวจทองให้พร้อม
กินยาดีหู้
เอานิสัยเชื่องดีจับใบได้นะครับได้งัวแบบนี้ไปเลี้ยงนะพี่น้องนะครับเอาบ่ดุบ่ให้เลี้ยงง่ายจึงเชื่องเอาไปรุ่นบังลูกเพิ่นนะครับวีโก้สองล้านนะครับอยู่ในทอง
เชื่อง ครับใบหลอดครบ
ของโชคยูนิมิตฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวเบิ้งแม่ต่อไปครับพี่น้องแม่ต่อไปก็เด็ดคือกันครับพี่น้องหนาๆเลยครับแม่ต่อไปนี่ก็ใหญ่กว่านี้อีกนะครับผมหลายท่านว่าเอาใหญ่กว่านี้อีกเดี๋ยวเบิ้งแม่สุดท้ายครับพี่น้องเด็ดแน่นอนครับผมนะครับอีกแม่หนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็เป็นแม่ทองเหมือนกันเนาะคุณตาเนาะ
แม่นครับ
อ่าท้องเจ็ดเดือนแล้วครับในท้องเพิ่น
ท้องเจ็ดท้องเจ็ดเดือนครับตัวนี้
ท้องเจ็ดเดือนนะครับเป็นสาวท้องแรกด้วยคือมีหลงไปแล้วแม่นี่
สาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกครับพี่น้องส่วนสูงหนึ่งร้อยเท่าไหร่ก็ครับ
ร้อยห้าสิบอยู่แล้วครับตัวนี้บวกลบ
ร้อยห้าสิบได้ครับพี่น้องแม่นี่นะครับผม เอาสี แดงนะครับผมงัวสีแดงนะพี่น้องแต่ว่าออกบ่เข้มไปเลยแต่ว่าเรื่องโบดได้พานเลยครับพี่น้องพัวหาง ลามดีนะครับคอขาหลังก็ดีตัวนี้ ได้ทั้งหนาทั้งลึกครับพี่น้อง
ครับ
นะครับแม่นี่เอาหูจักสายพอเพิ่นว่าพันธุกรรมแม่นี่
ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
อ่าซีไว้บอกครับผม
แม่น
คือสายพอเพิ่นตอนนี้ในท้องติดท้องอยู่กับพ่อใดครับผม
เค เอฟ หกแปดครับ
อ่านะครับ กาเลต เค เอฟ หกแปดนะครับของวิไลฟาร์มนะครับในท้องเพิ่น ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับผม
แม่นครับ
เอาในท้องเพิ่น เอาจักเดือนแล้วก็ครับ
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนนะครับเบิ้งหน้าตรงเพิ่นจักน้อยออกลูกผสมบรามันเด้อพี่น้อง ใหญ่ๆหนาๆนะครับผมลึกพร้อมนะครับใหญ่ยาวลึกนะครับอันนี้ได้เคหกแปดมานะครับผมก็จะเพิ่มดูนะครับปรับสีนะครับเติมเนื้อ
ใหญ่เงา ท้องแรก
นะครับผมเป็นสาวท้องแรก นะครับโอ้เง่าดีครับพี่น้องแม่นี่สำหรับผู้มักใหญ่นะครับตัววังหันก็ว่าสีจัดแล้วนะครับตัวนี้ได้ความลึกเข้ามาอีกครับพี่น้องนะครับลองตัดสินใจเบิ้งสองตัวนี้
ไง ครับ
ตัวแรกทองวิโก้ครับพี่น้องขาตัวนี้ทอง
เคหกแปด
เคหกแปด นะครับมักพอใดนะครับ
ใบหลอดครบ
ใบหลอดครบดึงหนามาเพียงน้อยนะครับเอานะครับให้เบิ้งหนาชัดๆครับพี่น้อง
มาลูกมาดึง อ่า
โบสครบเครื่องนะครับ
หูตัวนี้
เอาฟังราคานะครับบานนี้ขั้นพี่น้องมักน้ำแม่นี่อยากได้ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ยูคอก หลายไปไหนครับคุณตา
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันตัวนี้
หนึ่งแสนสองหมื่นกับอีกเก้าพันบาทนะครับพี่น้องทองกาเลตเคหกแปด
หู ตัวนี้
สาวทองแรกนะครับ
หูคักนี่
อ๋อตัวนี้
หนาเบื้องหนางาม
หัวโล้น นะครับบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บ่มีครับหัวร่นบามันหูสันงามหลัง
เบิ้งครับ หัวนม สีหัวนะครับชีดลางกับเหล้า
ขาแข็งดี
นะครับผม ชีดลางไปหาเหล้านมนะครับงามครับพี่น้องนะครับเอาต่อเนื่องกัน
หางลากดินตัวนี้
ครับหางหลากดินนะครับหางผัวหางลึกดี
หางก็งาม เปิดไว้เบาๆแสน
เอายังต่อรองได้เนาะครับเนาะ
แมนหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับสนใจอยากจะได้น้ำคุณตาเพิ่นไปเลี้ยงโทรมาเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
เจ็ดห้าหกหก
เจ็ดห้าหกหกนะครับ
เบอร์เบอร์ไล่กับศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
เก้าห้าหกศูนย์ครับ
เก้าห้าหกศูนย์นะครับพี่น้อง
หูครับง้อจับใบได้ครับ
เอาสนใจโทรมาหาคุณตามาเบิ่งตัวจริงได้กับบ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามถนนเส้นสารคามออกไปร้อยเอ็ดนะครับไม่ไกลวิไลเกษตรบ้านขวาวครับพี่น้องนะครับผม
ทุกตัว ครับงามตัวนี้
แอดเฟซบุ๊กเพิ่นก็มาได้แก้มใสโฟโต้ดิจิตอลนะครับเนาะ
งานครับ
นะครับผมเอาสำหรับวันนี้ก็เปิดราคานาครนาฟังก็มีทั้งงัวแม่ลูกงามๆครับพี่น้องแล้วก็มีแม่สาวทองแรกสองแม่ใหญ่ๆหนาๆเลยมักสีหรือมักความหนาความลึกสองตัวนี้มาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้ไผบ่มีเวลามาเปิดกล้องให้เพิ่นเปิดไล่เบิ่งอีกรอบนึงก็ได้ตอนนี้ก็เบิ่งให้
ครับ บ่ผิดหวังครับสองตัวนี่บอกเลย
เอา นะครับบ่ผิดหวังนะครับขณะผมเป็นผู้ทายผมยังมักเรื่องโครงสร้างเลยเห็นตัวจริงแล้วเป็นแต่เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องแม่นี่
สองตัวหลังนี่ แม่ลูกก็เป็นตะเลี่ยงครับแม่ลูก
นะครับ เอาแม่ลูกก็งามเนาะครับเนาะ
ครับราคาบ่แพง
นะครับเอาสำหรับวันนี้ก็จากลาพี่น้องไปสำนีด้วยครับผมขอบคุณคุณตายหลายนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ